สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน นะครับ 16.10 น.วันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 ครับพิกัด บ่ายในวันนี้นะครับโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม ตำบลดูนอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ พาชมบรรยากาศตอนบ่ายๆโคกหนองนาครูหมานฟาร์มนะครับ ครับบ่อเลข8น้ำลดลงเยอะเลย องครักษ์ครับ สายฝน ของไส้ไก่ครับน้ำลดระดับลง เร็วมากเลย บ่อกบครับบ่อกบหญ้าขึ้น เยอะ ครับบ่อกบ นะครับเลี้ยงแหนแดงไว้ เป็นอาหาร หญ้าขึ้นเยอะครับวันนี้ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ไว้ 6-7 คู่ครับ นี่ก็จะเป็น บ่อกบเดิมครับ หรือผ้าเขียวออก นี่ก็ปลูกแนวต้นยางนะครับ ต้นยาง ยางนาครับ ปลูกตลอดแนวไปเลย ครับตลอดแนวไปเลย นี่ครับ ดูดน้ำจาก นะครับบ่อปลาบึกมาเติม หล่อเลี้ยงไว้ครับปลาเยอะนะครับนี่ตะเพียน ยังเหลือเยอะ ครับของไส้ไก่ ครับระดับน้ำ บ่อ ปลาบึกนะครับ ระดับน้ำลดลง อาจจะครึ่งนะครับเนี่ยครึ่งบ่อแล้ว แต่บ่อนี้ลึกครับบ่อนี้ลึก10 เมตร ระดับน้ำน่าจะเหลือ5 เมตรนะครับท่วมหัวครับ ฝน ครับต้นมะม่วง ขนุนต้นนี้ตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับนี่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว ขนุนครับ ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว ต้นจาน ครับกิมซุง ครับกิมซุงนะครับ ครับ ชมบรรยากาศบ่ายๆนะครับ นี่ครับแตกหน่อยแล้วครับกิมซุง เนี่ยแตกหน่อยเลย นี่ครับแตกหน่อ แตกหน่อเต็มเลยครับ ฝนเจอได้ฝน ครับ ใบดกมากครับเนี่ยต้นฉำฉาครับจามจุรี ลมลื่นดีจริงๆเลย ลมลื่นดีจริง ครับแนว ยางนาพยอมนะครับนี่ ต้นนี้ติดลูกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ติดลูกเหมือนกัน ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับนี่ แล้วรอดู ครับพอดีช่างมาต่อเติม หลังคา หลังบ้านครับ ช่างต่อเติมหลังคา แหน ช่วงเดือน กุมภานี่ครับ แหนยังเต็ม คลองอยู่เลยนะครับฝนตกมารอบเดียวหายเกลี้ยงเลยครับ อาหารปลาไปละ ครับดูครับ ต้น ฉำฉาครับจามจุรีนะครับดู สะเดานะครับ แซงขึ้นไป ยอดด้านบน ครับ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามชม ช่องครูหมานฟาร์มนะครับขอให้พี่น้องทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองในอาชีพธุรกิจที่ท่านดำเนินการอยู่ ขอให้ประสบความสำเร็จ นะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนครับผม ขอบคุณและก็สวัสดีครับ